สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาพบกันอีกแล้วนะคะ ยามเย็นเช่นเดิมนะคะ วันนี้มีไม้สวยๆมาให้ชมเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาชมบริเวณหลังสวนด้วยนะคะ มีแม่พันธุ์นะคะ แล้วก็จะมีต้นลูกมาแบ่งด้วยนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถโทรหาหนูได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะ เบอร์นี้โทรได้เพิ่มเพื่อนได้นะคะ ก็สามารถแอดไลน์มุมบนซ้ายมือได้เลยนะคะ หรือถ้าใครชื่นชอบบอนสีนะคะ เพิ่งเข้ามาดูใหม่ยังไม่ได้ติดตามนะคะ สามารถกดติดตามไว้ได้นะคะสวนหนูนะคะ มีลงคลิปทุกวันเลยนะคะ สามารถเข้ามาชมบอนสวยๆไปพร้อมๆกันได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ หนูพาไปชมพร้อมกันเลยนะคะ ถ้าต้นไหนมีแบ่งหนูจะแจ้งราคา กระถางสี่นิ้วกระถางหกนิ้วไว้นะคะ ก็แล้วแต่สายพันธุ์นะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์สายพันธุ์บอนสีมันเยอะมากๆเลยนะคะ หลากหลายสีสันนะคะ หนูจะส่งให้ทุกวันนะคะ ทางไปรษณีย์ไทย อี เอ็ม เอส นะคะ ค่าส่งเหมา สามสิบบาทนะคะ ก็ส่วนช่วงสงกรานต์นะคะ พี่ถามกันมาว่าหนูจะหยุดไหมนะคะ ก็คือถ้าขนส่งเขาหยุดนะคะ ก็จะมีวันหยุดมาแจ้งทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าจะพยายามถ่ายคลิปมาให้พี่ๆชมทุกวันนะคะ เผื่อว่าใครอยู่บ้านนะคะ ก็สามารถวนเข้ามาดูคลิปหนูได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะวันนี้ นี่ อันนี้เป็นไม้กระดูกนะคะ อยู่ใกล้ๆกันหมดเลย เนี่ยค่ะ นี่อันนี้จะเหลือใบน้อยหน่อยนะคะ อันนี้คือเจ้าเงาะนะคะ อันนี้แก่ตัวแล้วค่ะกำลังให้พ่อเขาทำให้ลงหัวนะคะ เพื่อที่จะได้ผ่าแบบนี้ค่ะ เหลือใบน้อยลงนะคะ นี่มีหูทุกใบนะคะ มันจะมีหูจนแบบใบกอดกันเลยนะคะ นี่เอาให้ชมนี่ค่ะ เจ้าเงาะนะคะ นี่ค่ะ หลากหลายสีสันมากๆนะคะ อันนี้ก็เป็นอ่าลูกไม้ชมพูนะคะ ที่หนูมีแบ่งไปเนี่ยค่ะ อันนี้แม่เขานะคะ นี่ ใบอาจจะเหลือน้อยหน่อยค่ะ เพราะว่ากำลังทำให้ลงหัวอีกรอบนึงนะคะ ตรงนี้ค่ะเสน่ห์เขาจะอยู่ตรงหูตรงนี้นะคะ นี่ มันจะออกเปอะชมพูนะคะ นี่ค่ะ เยอะมากนะคะ สายพันธุ์ อันนี้น่าจะเป็นอิงฟ้านะคะ ถ้าจำไม่ผิดอิงฟ้านะคะ ตัวเนี้ยเขาจะออกสีชมพูนะคะ นี่เปิดๆมานะคะ ตอนเด็กจะเป็นสีออกขาวๆนะคะสำหรับอิงฟ้านี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นขุนสันนะคะ ขุนสันสวยมากเนี่ยค่ะ ไม้เก่านะคะ ตัวนี้ นี่ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็น อันนี้ไม้เมล็ดนะคะ นี่หนูหนูยังไม่ได้ผ่าเลยค่ะ ผสมไม้เหลือง อันนี้เป็นไม้เมล็ด ก็จะมีเม็ดถี่กับเม็ดห่างๆแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวรอผ่าได้ก่อนนะคะ ตอนนี้พ่อเขาเอามาเตรียมผ่าแล้วเหมือนกันนะคะ รอลงหัวเยอะๆก่อนนะคะ นี่นางรากสดแผงแดงนะคะ อันนี้แผงแดงหมดเลยนะคะ อาจจะมีเหลือบๆบ้างนิดหน่อยนะคะทรงสวย อันนี้เทพสถิตนะคะ เทพสถิต อันนี้นะคะเป็นไม้เขาเรียกอะไรไม้มันอยู่ในกระถางสีนะคะ แต่ก็นานแล้วเหมือนกันนะคะเผื่อใครสนใจนะคะ มันโดนฝนค่ะตัวนี้ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาเอาไปแปดสิบบาทนะคะ เทพสถิตค่ะนะคะใส่รางไว้นะคะอันนี้ก็สวยค่ะ เป็นลูกไม้นะคะ ออกเปิดชมพูทรงใบโพนะคะ มีขาวชมพูแบบนี้ค่ะ อันนี้ขออยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะหนูขอเป็นรหัสลูกไม้โพชมพูแล้วกันนะคะ นี่จำง่ายดี โพชมพูหนึ่งร้อยบาทค่ะ นี่ค่ะอันนี้เลิศมงคลนะคะ เป็นสีแดงๆนะคะ ใบมันจะเป็นอันนี้หน่อยนะคะ นี่ แต่ว่าเดี๋ยวเขาก็ ใบใหม่แทงนะคะ ขอคนรับได้นะคะ ตัวนี้ใบมันมีตรงนี้หน่อยมันไหม้แดดนิดนึงนะคะ เป็นไม้นอกตู้ค่ะ น่าจะมีหัวแล้วนะคะ ลงแบบว่าสองต้นเลยนะคะ มีหน่อมาแล้วนะคะ อันนี้ก็ให้ไปราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ เลิศมงคลค่ะ นี่ นี่ค่ะอันนี้เป็นพญาพันวังนะคะ จะเป็นอ่าไม้น่าจะลงหัวแล้วนะคะ มีสองต้นคู่นะคะ พันวังอันนี้แดงมาแล้วนะคะ ใครรับนะคะ หนูขออยู่ที่ราคาเอาไป ขออยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ พันวังพญาพันวังนะคะ ชื่อเต็ม เนี่ยค่ะ ได้สองต้นไปเลยนะคะ มีสองต้นคู่นะคะ ลงหัวแล้วค่ะ ตัวนี้จะเป็นไม้อ่าไม้นอกตู้นะคะ มีหัว นี่ใครสนใจนะคะอันนี้หนูขอแปดสิบบาทนะคะ ใบอาจจะไม่ดกเท่าไรค่ะ เพราะว่าเขาอยู่นอกตู้แล้วก็จังฝนไปบ้างนะคะ ดินจะแบบเริ่มมานั้นแล้วค่ะ นี่โดนฝนชะนะคะ นี่อันนี้น่าจะมีแบบหัวแล้วเลยค่ะ ใครสนใจเขาเป็นไม้นอกตู้ค่ะ ดูดิค่ะ นี่หนึ่งใบหนึ่งหลอดนะคะ ต้นแข็งมากนะคะ อันนี้มาจริงๆก็จะมาแบ่งไม้หัวนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวลองขายให้พี่ๆแบบนี้ก่อนนะคะ เผื่อใครสนใจมันจะมีเบิ่มมีใบกันมาแล้ว เพราะว่าตอนแรกนะคะ มันลงหัวไปแล้ว เพิ่งโหม่ใบกันมานะคะนี่ค่ะ ก็ใครสนใจนะคะ อันนี้ชื่อว่าเท้าฮิรันพนาศูนย์นะคะ เท้าฮิรันพนาศูนย์ต้นนี้นะคะหนึ่งใบหนึ่งหลอดนะคะ ใครรับหนูขอหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีหัวแล้วค่ะ เนี่ยค่ะอันนี้ลูกไม้นะคะ สีใบตอง อันนี้อยู่ที่ราคาเจ็ดสิบบาทนะคะ ลูกไม้สีใบตองค่ะ นี่ค่ะอันนี้ทิพวาลีนะคะ ทิพวาลี ใบเปื้อนเปื้อนนิดนึงนะคะ มันโดนฝน อันนี้ขออยู่ที่ราคาหกสิบบาทนะคะสำหรับทิพวาลีนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็พันวังนะคะ ต้นที่สองราคาแปดสิบบาทเช่นเดียวกันนะคะ ใครรับรู้สึกว่าเขาจะมีนะคะสองหน่อขึ้นมาแบบนี้นะคะ หนูไม่แน่ใจแต่ตอนนี้มีหนึ่งต้นแล้วที่ให้เห็นนะคะ ก็ส่งไปทั้งกระถางแบบนี้เลยแปดสิบบาทนะคะพญาพันวังค่ะ อันนี้จะเป็นพระพันวษาแดงนะคะ นี่ นะคะพระพันวษาแดง อันนี้ขออยู่ที่ราคาห้าสิบบาทนะคะ พระพันวษาแดงรู้สึกจะมีอีกต้นหนึ่งนะคะ อยู่ข้างๆกันนี่ นะคะ ได้สองกระถางนะคะ เท่ากันเลยสองฟอร์มสองใบนะคะ นี่ห้าสิบบาทนะคะ อันนี้มันเป็นไม้ที่อยู่นอกตู้นะคะ ต้องบอกก่อนมันก็จะใบไม่เยอะมากนะคะ แล้วมันจังฝนไปด้วยนะคะ ใบมันก็เลยเหลือน้อยนะคะ แต่ถ้าใครสนใจนะคะ อันนี้แข็งแรงนะคะ อยู่ที่ราคาห้าสิบบาท พระพันวษานะคะ เดี๋ยวหนูก็จะพยายามไล่ให้แล้วกันนะคะ เผื่อพี่พี่ๆสนใจนะคะ บางต้นก็ลงหัวแล้วนะคะ นี่เนี่ยค่ะ มันงอกจากแบบนี้นะคะ คือมันยุบลงหัวไปรอบนึงแล้ว มันงอกขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวหนูจะลองแกะอันนี้ให้ดูแล้วกันนะคะ แป๊บนึงนะคะ หนูมีมือเดียวไม่มีขาตั้งกล้อง อุ้ย นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ มันก็จะมีหัวแล้วประมาณนี้ค่ะ เริ่มมีกันแล้วนะคะ นี่ ตัวนี้หนูไม่รู้อะไรนะคะ <laughs> นี่ค่ะ แต่ว่าถ้าใครรับนะคะ ต้นนี้นะคะ ก็ส่งทั้งหัวแบบนี้ค่ะ มันกำลังแทงหน่อนะคะ ก็ให้ไปราคาเอาไปยี่สิบบาทนะคะ ถ้าใครรับนี่ค่ะ มีหัวแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เพชรจินดานะคะ มีใบนี้ใบไหม้ไปนิดนึงนะคะ ต้นแข็งมาก อันนี้ขอห้าสิบบาทนะคะ เพชรจินดาจะออกสีชมพูชมพูนะคะ อันนี้ก็จะมีหนุมานอมพระพานะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะหนึ่งสองสามสี่หน่อเป็นใบยาวๆนะคะ ไม้เก่านี่คิดว่าน่าจะเป็นพญาสุรเสนนะคะ ไม่ก็รถเสนนะคะ ก็ให้ไปเลยหมดนี่นะคะ ได้ห้าหน่อเลยนะคะ อย่างเงี้ยมีหัวแล้วแน่นอน อันนี้ขอราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ได้สองสายพันธุ์เลย นี่ค่ะ อ่าอันนี้ก็มาเป็นกอเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีเบญจรงค์น้ำทองนะคะ ในกระถางเดียวกันเลย เป็นไม้ใบยาวค่ะ ตัวนี้ไม้ด่างด้วยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ว่ามีต้นเยอะขนาดไหน นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่หน่อกำลังแทงเลย มีหัวแล้วนะคะ ใครรับนะคะ เบญจรงค์น้ำทองกอนี้นะคะ หนูขออยู่ที่ราคาเอาไป ขอหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยสามสิบบาท เบญจรงค์น้ำทองฟอร์มกอเลยนะคะ มีหัวแล้วค่ะ นี่นะคะ นี่พาไปดูไม้เหลือง เจอไม้เหลืองมาต้นหนึ่งนะคะ อันนี้เม็ดที่ถี่นะคะ นี่ใครรับนะคะ ต้นนี้มีสองใบนะคะ หนูขออยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาท โอ้เม็ดเขาจะมีสามสีนะคะ น่าจะมีขาวชมพูแดงนะคะ เดี๋ยวดูอันนี้ก่อน นี่ค่ะหนึ่งร้อยบาทนะคะ คุ้มมากนะคะ เป็นไม้แข็งแรงนะคะ แต่ใบอาจจะน้อยหน่อยนะคะ อย่างที่หนูบอก โดนฝนไปแล้วค่ะ อันนี้เดือนมีนาคมนะคะ ใบน่ารักมากนะคะ ดูสิคะ คือเขาเริ่มแบบว่า แก่แล้วนะคะ เพราะว่าสีเขามาแล้วแบบนี้ค่ะ หลอดใหม่กำลังจะแทงนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับเดือนมีนาคมนะคะ นาสวยมากเนี่ยค่ะ นี่นี่บางอันก็เพิ่งแบบแทงหน่อออกมานะคะ ดินที่เป็นแบบเละๆแบบนี้นะคะ คือดินที่มันเริ่มหมดสภาพหมดอายุนั่นเองนะคะ บางทีก็จะหมดเร็วเพราะว่าโดนฝนนะคะ ยิ่งไม้นอกตู้เนี่ยดินหน้าดินจะเป็นประมาณนี้นะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งไส้เดือนดินนะคะ เขาเข้าไปพรวนดินให้เรานะคะนี่ก็ ถ้านั่นก็ใส่สตาร์เกิลจีได้นะคะ เขาจะได้ไม่มีไส้เดือนดินนะคะ นี่ค่ะพลอยชมพูนะคะ ใบเดียวนะคะ น่าจะมีหัวเล็กๆมาแล้วค่ะ สีเข้มสวยนะคะ อันนี้ขอราคาห้าสิบบาทนะคะห้าสิบบาท อันนี้หนุมานจองถนนนะคะ จะมีกอนี้นะคะ อันนี้ก็คือมีหัวแล้วเหมือนกันนะคะ ดูหน่อห่างกันเชียวนะคะ ได้สองต้นนะคะ อันนี้ก็ให้ไปอยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะคะหนุมานจองถนนค่ะ นี่อันนี้นายทองเหม็นนะคะ เป็นไม้มีหัวแล้วเหมือนกันเนี่ยค่ะ ดูหน่อเขาห่างต้นนะคะ เริ่มลงหัวแล้วเหมือนกัน อันนี้มีสองหน่อนะคะ ให้ไปราคาขออยู่ที่ราคาเอาไปหนึ่งร้อยสิบบาทนะคะ นายทองเหม็นนะคะเผื่อใครจะไปปลูกฟอร์มกอก็ได้นะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ อันนี้กันหาชาลีนะคะ กันหาชาลีจะมีใบเดียวนะคะ อยู่กับลูกไม้นะคะ นี่ลูกไม้ออกเปิดๆนะคะ เป็นไม้นอกตู้ค่ะ ลงหัวแล้วเหมือนกัน เริ่มมีหัวนะคะ อันนี้ก็จะให้ไปอยู่ที่ราคาเอาขออยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้ได้ลูกไม้สีเปิดไปด้วยไล่กันหาชาลีไปด้วยนะคะ นี่ค่ะอันนี้ทองสำริดนะคะ ราคาแปดสิบบาทนะคะ กัดสีมาแล้วนะคะ เริ่มกัดมาแล้ว เวลาโตจะเข้มกว่านี้อีกนะคะ ให้ไปราคาแปดสิบบาทนะคะ เป็นไม้เก่าหายากค่ะตัวนี้ นี่อันนี้ลูกไม้ขอบชมพูนะคะ เปิดสวยมาเลย อันนี้ขอราคาเอาไปเจ็ดสิบบาทนะคะ เหลือต้นเดียวนะคะ ลูกไม้ขอบชมพูค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนิลนนท์นะคะ นิลนนท์ไม้เก่านะคะ ตัวนี้สีเริ่มมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีเม็ดขาวมาอีกนะคะ ตัวนี้ให้ไปราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับนิลนนท์ค่ะ อันนี้ใบไผ่นะคะ ขอเป็นเบอร์หนึ่งแล้วกันนะคะ สีสวยมากนะคะ ใบไผ่ตัวนี้ออกเหลือบๆด้วยนะคะ อันนี้ขอเบอร์หนึ่งให้ไปราคาเจ็ดสิบบาทนะคะ ไผ่เบอร์หนึ่งค่ะ อันนี้ลูกไม้ด่างนะคะ จะอยู่ที่ราคาเก้าสิบบาทนะคะ ลูกไม้ด่างสวยเลยนะคะ น่าจะออกโทนส้มแดงแล้วก็เปิดด่างมานะคะ ยิ่งโตยิ่งเปิดด่างสวยเนี่ยค่ะ จะเห็นได้ว่าตอนเด็กๆเขายังไม่ด่างนะคะ นี่ดูใบใหม่ นี่อันนี้จะเป็นนางฟ้านะคะ นางฟ้าขออยู่ที่ราคาเอาไปยี่สิบห้าบาทนะคะสำหรับนางฟ้าจะเป็นโทนขาวนะคะ ขาวแบบล้วนเลยนะคะ ตัวนี้หรือว่าบางท่านก็จะเรียกนางฟ้าจำแลงนะคะนี่ค่ะ หรือใครชอบลูกไม้สีเปอะๆนะคะ ตัวนี้ก็เปิดสวยนะคะ ทรงใบสวยด้วยนี่นะคะ มีต้นเดียวเหมือนกันนะคะ เป็นลูกไม้ค่ะ หนูให้ไปอยู่ที่ราคาหกสิบบาทนะคะ ขอเป็นลูกไม้เบอร์สองแล้วกันนะคะ เบอร์สองค่ะ อันนี้หนุมานคลองเมืองนะคะ เป็นใบชมพูนะคะ โทนชมพูขาว ขอบใบจะพลิ้วๆทรงใบยาวนะคะหนุมานคลองเมืองนะคะ ไซส์นี้หนูขออยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาทหนุมานคลองเมืองค่ะ อันนี้เป็นไผ่โทนเข้มๆกันบ้างนะคะ ใบยาวมาแล้วด้วยนะคะ นี่ให้ดูชัด เนี่ยค่ะกล้องไม่โฟกัสแล้วนะคะนี่ค่ะชัดนะคะสีประมาณนี้เลยนะคะอันนี้ขอเป็นไผ่เบอร์สองนะคะขออยู่ที่ราคาเอาไปเก้าสิบบาทนะคะโทนนี้เข้มเลยนะคะเขื่อนต้นนี้คือสวยมากนะคะสำหรับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นั่นเองนะคะสีแดงมาเลยนะคะใครรับพุ่มนี้นะคะพุ่มนี้หนูขออยู่ที่ราคาเก้าสิบบาทนะคะสำหรับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ค่ะแดงเงานะคะแล้วก็ตุ๊กแกนะคะตุ๊กแกจะอยู่ที่ต้นละแปดสิบบาทเป็นตุ๊กแกดำนะคะก้านจะออกสีเข้มเนี่ยค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะนี่ยักษ์ปักลันนะคะยักษ์ปักลันเป็นไม้ป้ายนะคะอยู่ในตับรามเกียรติ์แล้วก็เขาจะกัดเม็ดด้วยนะคะเม็ดออกขาวๆเนี่ยค่ะอันนี้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะยักษ์ปักหลันค่ะนี่อันนี้จะเป็น หยดเลือดนางพิมพ์นะคะหยดเลือดนางพิมพ์อ่าแต่ว่าเป็นไม้ลงหัวแล้วนะคะหนูจะแบ่งให้แล้วกันนะคะ นี่มันยังอยู่สี่นิ้วอยู่ค่ะแต่ที่หนูรู้ว่าลงหัวเพราะอะไรนี่ดูนะคะดูดินดูรากเขานะคะแทบจะขึ้นมาบนกระถางอยู่แล้วนะคะเผื่อใครอยากได้นะคะหยดเลือดนางพิมพ์นะคะมีอยู่ฟอร์มสองใบนะคะอยู่ทั้งหมดอันนี้อีกหนึ่งต้นนะคะอันนี้อีกหนึ่งต้นก็ถ้าใครรับนะคะหนูขอต้นละหกสิบบาทนะคะคุ้มมากหยดเลือดนางพิมพ์เนี่ยค่ะ นี่ ลงหัวแล้วค่ะตัวนี้มีสองใบนะคะฟอร์มสองใบนะคะไม่ต้องซีเรียสค่ะเรื่องใบนะคะเพราะว่าไม้พวกลงหัวนะคะมันก็จะมีใบน้อยลงนะคะเพราะว่ามันยุบไปรอบนึงแล้วแล้วมันก็ปีดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะคะนี่ค่ะ อันนี้นะคะหยดเลือดนางพิมพ์เหมือนหูกระต่ายเลยนะหนูชอบบอกเหมือนหูกระต่ายอยู่ที่ต้นละหกสิบบาทนะคะมีสามต้นมาแบ่งนะคะวันนี้อ่าหมอบอยู่อีกหนึ่งต้นนะคะสวยมากอันนี้คือสุวรรณภูมินั่นเองนะคะสุวรรณภูมิไซส์นี้ขอราคาเอาไปเก้าสิบบาทนะคะใครชอบแดงนะคะอันนี้แดงจริงๆค่ะเป็นไม้เก่านะคะแดงเงาเลยนะคะนี่ทำความสะอาดใบสักหน่อยนะคะก็จะสวยเลยเนี่ยค่ะ นี่หนูอยากจริงๆหนูอยากรื้อหัวให้ดูนะคะแต่ว่าเวลาส่งนะคะมันจะกระเสานิดนึงนะคะถ้าแบบเราส่งแบบเขาเรียกอะไรห่อตุ้มหัวไปนะคะก็เลยอ่ะใครสนใจเอามาให้ดูก่อนนะคะแต่ว่าถ้าใครอยากจะดูหัวก่อนส่งก็บอกได้นะคะเดี๋ยวหนูจะรื้อให้ดูนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นบรรดาแม่พันธุ์นะคะสวยมากอันนี้ก็นกพรนะคะสีแจ่มมาแต่ไกลเลยไม้เก่านะคะ เจอนายท้องเหม็นอีกหนึ่งต้นนะคะใครรับนะคะต้นนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไปหนึ่งร้อยสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยสิบบาทสวยมากอันนี้เป็นพญามนฟอร์มกอนะคะจะเป็นออกเข้มๆหน่อยนะคะลงหัวแล้วเรียบร้อยเป็นไม้หัวนะคะนี่มีตั้งหลายต้นค่ะในกระถางนะคะขอนับก่อนนะคะสามสี่ต้นได้เลยนะคะสวยมากอันนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป ขออยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะคะสองร้อยห้าสิบพญามนต้นนี้ค่ะอันนี้สีปาดนะคะก็เป็นกอสวยเหมือนกันนะคะสีปาดเขาจะทรงใบยาวนะคะพื้นใบกัดชมพูเรียบร้อยนะคะเอาไปตั้งสวยๆได้เลยเดี๋ยวดูก่อนมีกี่ต้นนะคะมีสี่ต้นนะคะในกระถางเลยนะคะเป็นไม้ลงหัวไม้นอกตู้ค่ะพวกนี้นะคะอันนี้ก็ใครรับนะคะหนูขออยู่ที่กอนี้ขอสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทคุ้มมากนะคะเพราะว่ามันเป็นไม้ต้นใหญ่แล้วก็ไม้นอกตู้ค่ะแข็งแรงแล้วนะคะเนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นนายท้องเหม็นฟอร์มกอนะคะกอนี้ก็ลงหัวแล้วนะคะมีอยู่สามต้นนะคะที่เห็นเนี่ยค่ะใครสนใจนะคะเดี๋ยวหนูทายดูกว้างๆก่อนนี่ค่ะใครสนใจอันนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไปสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาทคุ้มมากเพราะเขาลงหัวแล้วนะคะเป็นไม้นอกตู้ค่ะใบนี้กำลังกลางเลยนะคะกลางจะสุดแล้วนะคะนี่ นะคะไม้ท้องเหม็นอยู่ตับวีรชนนะคะใบเขาจะผิวๆค่ะกระถางหกนิ้วนะคะนี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นบรรดาแม่พันธุ์ที่ผ่ามาแล้วนะคะนี่อย่างนี้เพิ่งมาผ่ามาเลยนะคะแล้วก็เอาหน่อมาอันนั้นไว้นะคะมันก็จะเหี่ยวหน่อยนะคะแต่ว่าหล่อน้ำลึกๆนะคะให้มันชุ่มๆหน่อยเดี๋ยวเขาก็จะฟื้นตัวปกตินะคะนี่ค่ะอันนี้คือที่ผ่านการตัดหัวมาแล้วทั้งนั้นเลยนะคะนี่ค่ะอันนี้ยักษ์การุณราชนะคะจะเป็นไม้ทรงใบแบบว่า คล้ายๆนึกชื่อไม่ออกนะคะแต่ว่าทรงใบมันจะยาวๆนะคะเป็นคล้ายๆลูกศรหน่อยนะคะตัวเนี้ยนี่สีสวยนะคะตอนเด็กจะพื้นเขียวแล้วก็กัดแดงมานะคะอันนี้มีชื่อว่ายักษ์การุณราชนะคะเดี๋ยวหนูน่าจะมีหกนิ้วแบ่งนะคะเดี๋ยวพาไปชมอีกทีหนึ่งค่ะ อันนี้จะเป็นเพชรมณีนะคะอีกต้นหนึ่งจะเป็นเท้ากระบินพรมนะคะแต่ไม่ป้ายเนี่ยค่ะ ก็มันมีสองต้นในกระถางนะคะตัวนี้เป็นกระถางแปดนิ้วเลยนะคะหนักมากนะคะมีเพชรมณีเริ่มกัดสีนะคะกัดมาแล้วนะคะเห็นชมพูมาแล้วนะคะเกือบเต็มแล้วนะคะไม่เริ่มแล้วนะคะมีอยู่สี่ใบนะคะน่าจะมีลงหัวแล้วเหมือนกันนะคะสำหรับเพชรมณีอ่ากระถางแปดนิ้วนะคะคู่กับเท้ากระบินพรมนะคะอันนี้ใครรับนะคะใครรับหนูขออยู่ที่ราคาเอาไปสามร้อยยี่สิบบาทนะคะสามร้อยยี่สิบบาทสำหรับเพชรมณีกระถางนี้นะคะแปดนิ้วเลยนะคะส่งทั้งกระถางไปเลยนะคะมันจะได้ไม่กระเสา อันนี้เป็นกอนางรากสดแผงนะคะยกกอเลยนะคะนี่มีหนึ่งสองสามสี่หน่อนะคะเป็นไม้มีหัวแล้วนะคะนี่ก็เอาไปทำกอได้เลยนะคะตัวนี้นางรากสดแผงต้นนี้นะคะขออยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาท นี่ค่ะอันนี้ก็สวยเลยนะคะภูพิงนะคะอันนี้จะออกชมพูหน่อยนะคะแจ่มมากนะคะน่าจะเริ่มมีหัวแล้วเหมือนกันนะคะเป็นไม้นอกตู้นะคะภูพิงต้นนี้นะคะขออยู่ที่ราคาเอาไป ขอไปหนึ่งร้อยบาทละกันนะคะหนึ่งร้อยบาทสวยมากใบแข็งแข็งอ่านี้ทรพานะคะเป็นพญาควายเผือกนะคะในตับรามเกียรติ์นะคะตัวนี้ทรพาหน่อมีแล้วค่ะถ้านับต้นนี่คือมีห้าหน่อเลยนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีหัวแล้วนะคะตัวนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไปให้ราคาพิเศษเลยละกันขอเจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะคะคุ้มมากมีตั้งห้าต้นห้าหน่อนะคะไปแยกก็ได้หรือเอาไปทำฟอร์มกอก็ได้นะคะทรพาค่ะพญาควายเผือกนะคะ อ่ะกวนอูฟอร์มกอนะคะเมื่อวานมีกวนอิมฟอร์มกอวันนี้มีกวนอูฟอร์มกอมาแบ่งนะคะนี่มีอยู่มีหัวแล้วนะคะมีสามต้นในกระถางนะคะขออยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะกวนอูค่ะแดงมากนะคะอันนี้เจ้ากรุงอังวะนะคะเจ้ากรุงอังวะอันนี้ขอราคาห้าสิบบาทนะคะเจ้ากรุงอังวะค่ะนี่ค่ะอันนี้ยักษ์ลนพักนะคะฟอร์มกอดูสิคะแน่นมากนะคะไม่รู้กี่ต้นต่อกี่ต้นเนี่ยค่ะ นี่เกินห้าต้นนะคะหนูนับไปให้เกินห้าต้นแล้วกันเนี่ยค่ะใครรับนะคะกอใหญ่ๆคุ้มๆเลยนะคะกอนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไปสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะสามร้อยเก้าสิบบาทแต่ว่าสีมันอาจจะไม่เข้มเท่าไหร่นะคะเพราะว่ามันเริ่มกัดมาแล้วนะคะ นี่แล้วก็มีอยู่ช่วงนึงค่ะแดดมันไม่จัดนะคะมันเลยไม่ค่อยใบเขียวนะคะตัวนี้ยักษ์ลนพักค่ะค่ะไก่อันนี้ไก่ฟ้าพญาลอนะคะเวลาโตขึ้นก็สีนี้นะคะสวยมากนะคะ ไก่ฟ้าพญาลอน่าจะเข้มๆหน่อยนะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็สีบุรีรัมย์นะคะอย่างที่หนูพามาชมเมื่อวานนี้นะคะสวยมากนะคะสีบุรีรัมย์ก็จะมีแบ่งนะคะต้นละหกสิบบาทนะคะสำหรับกระถางสี่นิ้วนะคะฟอร์มประมาณสองใบหนึ่งหลอดประมาณนี้นะคะนี่ นี่ค่ะพาเดินชมนะคะ อ๋อแล้วก็พี่ๆถามนะคะว่าไอ้ฝักเนี่ยถ้ามันแตกเนี่ยเราจะทำยังไงนะคะมันจะมีเม็ดอยู่ในฝักนะคะ ค่ะอย่างอันนี้ใกล้แล้วต้องไปหาถุงนะคะหรือว่าเขาเรียกอะไรที่เป็นตะข่ายตะข่ายค่ะมาขอบกันที่แบบถ้ามันแตกปุ๊บมันจะหล่นหมดเลยนะคะ เผื่อว่าพี่ๆท่านใด ผสมเกสรนะคะก็สามารถผสมได้นะคะทักมาถามได้ค่ะเดี๋ยวถ้าขอคำแนะนำอะไรแบบนี้นะคะหนูก็ อาจะ แนะนำให้นะคะหรือว่าอันไหนไม่รู้เดี๋ยวจะไปถามพ่อมาให้นะคะ นี่นะคะอันนี้วิจิตรจินดานะคะวิจิตรจินดาก็จะมีแบ่งอยู่นะคะตอนนี้เขาเป็นไม้ป้ายนะคะวิจิตรจินดาไม้ป้ายไม้กระดูกเดี๋ยวจะพาไปชมอีกต้นหนึ่งด้วยนะคะ นี่ค่ะระหว่างพาไปชมวิจิตรจินดานะคะ ตรงนี้หนูพามาชมบ่อยมากนะคะสวย นี่ค่ะ จะถ้าพี่ๆจำได้นะคะสามารถย้อนคลิปไปได้นะคะเพราะว่าไอตอนที่มันยังไม่มีใบเยอะขนาดนี้หนูก็จะถ่ายให้ชมด้วยนะคะเพราะว่ามันเติมดินใหม่ค่ะมันอาจจะกระเสาบ้างอะไรบ้างแบบนี้นะคะ นี่ตอนนี้ใบเริ่มแบบแน่นกันอีกแล้วนะคะ นี่เจอแล้ววิจิตรจินดานะคะจะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะยักษ์การุล่าตอนนี้มีไซส์นี้แบ่งนะคะจะเป็นหกนิ้วนะคะใครรับนะคะหนูขออยู่ที่ราคาเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทนะคะสองร้อยห้าสิบบาทเริ่มกัดสีมาแล้วค่ะยักษ์การุล่านี่ค่ะอันนี้พรหมพิมานนะคะพรหมพิมานไม้ป้ายนะคะสวยมากเลยมันจะเป็นฟอร์มพุ่มๆนะคะใบมันก็จะดกๆหน่อยนะคะ นี่ค่ะใครรอกาคาบพริกอยู่นะคะยังสั่งได้นะคะไม้หน่อยังพอมีแบ่งอยู่นะคะกาคาบพริกนะคะนี่สวยมากเลย อันนี้วิจิตรจินดานะคะจะเป็นไซส์หกนิ้วนะคะไซส์หกนิ้วนี่ค่ะป้ายสวยนะคะเผื่อใครอยากได้ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะอันนี้ก็จะอยู่ที่ราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับวิจิตรจินดาเป็นไม้กระดูกด้วยไม้ป้ายด้วยนะคะ นี่ค่ะอันนี้จะเป็น เพชรพระอุมานะคะเพชรพระอุมาอันนี้ก็จะกัดสีมาบ้างแล้วนะคะขออยู่ที่ราคาเอาไป สองร้อยสามสิบบาทนะคะไซส์หกนิ้วค่ะวิจิตรจินดาเอ้ยไม่ใช่ค่ะเพชรพระอุมานะคะ อันนี้รักเธอเสมอนะคะสวยมากฟอร์มกอแบบแน่นมากนะคะใครรับหนูขอหนึ่งร้อยเก้าสิบนะคะเป็นฟอร์มกอมาเลย รักเธอเสมอค่ะนี่ค่ะอันนี้เห็ดนะคะที่หนูไปเก็บมาได้หนูไม่ได้เอาโทรศัพท์เข้าสวนไปนะคะนี่ขึ้นอยู่ท้ายสวนนะคะ นี่ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะสาววาลินนะคะกำลังออกดอกนะคะแม่เขานี่ค่ะแต่ดอกไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เพราะว่าแม่เขาเพิ่งฟื้นตัวนะคะตัวนี้ก็จะมีต้นลูกนะคะแบ่งอยู่ที่ราคาห้าสิบบาทนะคะตอนเด็กจะออกสีประมาณนี้นะคะเวลาโตกระดูกจะชัดสวยมากนะคะใครสนใจอันนี้มีแบ่งนะคะสาววารินมีแบ่งห้าสิบบาทค่ะ อันนี้เป็นเดือนกรกฎาคมนะคะเดือนสีแดงนะคะแดงแป๊ดเลยนะคะมีเม็ดด้วยนะคะไม่รู้ในกล้องจะเห็นชัดหรือเปล่านะคะจุดๆนะคะแต่ก็เกือบจะกลืนกับพื้นใบเลยนะคะอันนี้หนูให้ไปอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะสำหรับเดือนกรกฎาคมนะคะอ่าเมื่อกี้เรียกทรัพย์นะคะอันนี้จะเป็นคุ้มทรัพย์นะคะคุ้มทรัพย์นี่จะกัดออกส้มๆแดงๆไม้ฟอร์มเตี้ยฟอร์มพุ่มค่ะตัวนี้อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะคะคุ้มทรัพย์ค่ะอันนี้เจ้าเงาะนะคะอันนี้เป็นไซส์หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะเหลืออยู่ต้นหนึ่งนะคะหลงอยู่ต้นหนึ่งใครรับนะคะขออยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเจ้าเงาะค่ะมีหูใต้ใบทุกใบนะคะตั้งแต่ใบแรกที่งอกออกมาเลยนะคะเป็นไม้สะสมค่ะตัวนี้อันนี้สวยมากนะคะเรียกทรัพย์นะคะเห็นได้ว่ากระดูกชัดแล้วนะคะเริ่มชัดขึ้นมาแล้วนะคะเรียกทรัพย์อันนี้หนูขออยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะเหลือต้นเดียวค่ะเรียกทรัพย์นะคะสีสวยสีจะออกโทนเข้มๆนะคะใบป้อมๆกลมๆค่ะ นี่ค่ะนี่เป็นไม้เลิฟนะคะดูชั้นใบสิคะใบดกมากนะคะไม้เลิฟนะคะไซส์นี้นะคะอยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะหนูขออยู่ที่ราคาเอาไปหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะไม้เลิฟนี่ค่ะ อ่านี่เป็นสุวรรณภูมินะคะ ใบเงามากนะคะ นี่ถ้าเช็ดใบสักหน่อยจะสวยเลยนะคะ ใบมันโดนฝนโดนดินค่ะ เวลาฝนตกนะคะ มันก็เนี่ยค่ะ ถึงหนูจะเทหินมันก็มีดินกระเด็นนะคะ อันนี้เป็นฟอร์มสามใบนะคะสามใบหนึ่งเอ้ยสองใบแล้วก็เนี่ยค่ะนี่ใบที่สามนะคะกำลังกลาง เป็นไม้นอกตู้นะคะ ไซส์ กระถางน่าจะ ห้าจุดห้า หรือ หก นิ้วนะคะนี่อันนี้ก็ใครรับนะคะ หนูขออยู่ที่ราคาเอาไปสองร้อยบาทนะคะสองร้อยบาทนี่เดี๋ยวหนูจะเช็ดใบไปให้สักหน่อยนึงนะคะนี่สวยแน่นอนนะคะแดงแป๊ดเลยสุวรรณภูมิไม้เก่านะคะตัวนี้หายากค่ะ เอาไปสองร้อยบาทค่ะนี่อันนี้สวยมากเลยนะคะอันนี้คือจบพระนครนะคะเป็นตับอ่าเดี๋ยวนะคะตับเสาเลื่อนนะคะตับเทวดาเสาเลื่อนเดี๋ยวหนูเอาออกมาให้ดูดีกว่าต้นนี้หนูแบ่งให้แล้วกันนะคะจะเป็นหกนิ้วนะคะหกนิ้วต้นแบบอลังการสวยมากค่ะใบใหญ่เท่าฝ่ามือเลยใหญ่ใหญ่กว่าอีก <laughs> ใหญ่กว่าฝ่ามือหนูอีกนะคะนี่ค่ะดูฟอร์มนะคะอันนี้จะเป็นไม้ที่อยู่นอกตู้นะคะลงหัวแล้วนะคะนี่อันนี้เป็นไซส์น่าจะ ห้าจุดห้า หรือ หก นิ้วนะคะกระถางหนูไม่แน่ใจนะคะมันแล้วแต่รุ่นกระถางที่ซื้อมาด้วยค่ะนี่นะคะหนึ่งสองสามมีสามต้นเลยนะคะ นี่ใบสวยมากใครสนใจนะคะก็อันนี้หนูแบ่งให้นะคะอยู่ที่ราคาไปสองร้อยห้าสิบบาทนะคะสองร้อยห้าสิบบาทมีชื่อว่าจบพระนครเป็นจับตับเทวดาเสาเลื่อนนะคะ นี่ลายใบมาละชัดแล้วนะคะสวยมาก อ่าสำหรับวันนี้นะคะก็จะขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะสนใจพันธุ์ไหนต้นไหนนะคะสามารถโทรหาหนูได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม ได้เลยนะคะวันนี้พิเศษมีไม้ที่ลงหัวแล้วนะคะแล้วก็แบบฟอร์มกอมาแบ่งหลายสายพันธุ์เลยนะคะก็เลือกชมกันได้เลยนะคะ ก็วันนี้ไปแล้วนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะสวนสานิตบอนสีนะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ